สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็เป็นวัน 7/7 นะครับ 7 เดือน 7 ก็เป็นวันช้อปปิ้งนะครับของแอปแดงนะครับ ก็แนะนำว่าควรจะต้องหากดรับโค้ดฟรีไปก่อนแล้วก็ไปหาเลือกสินค้าก็ได้ราคาย่อมเยานะครับ จังหวะนี้ราคาของคริปโตก็ยังคง sideway up ขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะ ราคาของดาวโจนส์ก็ยังคงบวกอย่างชัดเจนและรุนแรงนะครับ ดาวโจนส์ก็ขึ้นอย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน จาก3ล้าน5ก็เป็น3ล้าน5 5 หมื่น5แสน5หมื่นนะครับ ตอนนี้ราคา BTC ก็อยู่ที่109,000ค่อยขึ้นไปจะไปที่130,000นะครับ ถ้าเราดูแล้วเนี่ย หลายๆตัวก็เป็นจังหวะขึ้นยกเว้นทองคำนะครับ ทองคำก็ย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเขาต้องย่อเป็นถึงจังหวะที่จะต้องย่อ แล้วก็ต้องรอรับคนที่ยังไม่ได้ขึ้นรถนะครับ ดูจังหวะนี้ก็จะเห็นว่า ราคาย่อลงมานะครับ ถ้าดูตรงนี้ก็บอกว่า ตอนนี้โอกาสยังไม่เข้านะไม่ควรเข้านะครับโอกาสเช่นนี้ยังไม่ควรเข้านะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่า MACD เริ่ม ชี้ลงนะครับ MACD เริ่มชี้ลงนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงด้านของ เส้น zero นะครับ แล้วก็ RSI อยู่ต่ำกว่าเส้น ลงมาที่ ยังชี้ลงนะครับ ยังไม่ใช่อยู่ต่ำแต่ว่าชี้ลงต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ เพราะนั้น รอดูโอกาสก่อน ถ้าเป็น นักลงทุนที่ดีสไตล์ลุงเทรดคริปโตดูคลิปของลุงมาเยอะท่านก็จะเข้าใจว่าอ๋อตอนนี้อย่าเพิ่งเข้า แม้ว่าเรามีทุนเยอะก็ตาม แต่อย่าเพิ่งเข้านะครับ ให้รอชะลอดูก่อนนะครับ ให้รอจนกว่า RSI ชี้พุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ MACD ชี้ขึ้นไปนะครับ พวกนี้ถ้าเราเห็นแล้วเราก็ รอดูนะครับ แค่นั้นเองครับ เราไม่รีบไม่ร้อนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ เพราะฉะนั้น จะต้องเวลาจะทำเงินเนี่ยมันจะต้องใจนิ่มๆเชือดนิ่มๆค่านิ่มๆนะครับ อย่าไปรีบอย่าไปร้อนนะครับ ส่วนตัวที่น่าจะขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว ค่าเงินบาทนะครับ ต่อไปค่าเงินบาทเราจะค่อยๆขึ้นไปนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าค่าเงินบาทของเรานั้นก็ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ จะทำให้ราคาค่อยๆขึ้นไปที่ ที่เดิมคือ 33 บาทนะครับ 33 บาทนี้ประมาณสักเดือน 2 เดือนนะครับหมายว่าเดือนหน้านะครับราคาจะค่อยพุ่งขึ้นไปแต่ตอนนี้ ราคาก็ค่อยกลับขึ้นไปจาก RSI นะครับ RSI กำลังค่อยๆขึ้นไป แล้วก็ตัว MACD ก็กำลังจะตัดเส้นสัญญาณขึ้นไปเพราะนั้น ราคาก็กำลังจะขึ้นไปเพราะนั้นเราก็ดูไว้ล่วงหน้าแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเก็งกำไรล่วงหน้าเราก็เข้า เงิน ท่านที่เล่น Forex หรือเล่นนะพวกนี้ก็ดูจังหวะตอนนี้ ราคาน่าจะไปในทางดีของตัวค่าเงินบาทไทยนะครับก็เล่าให้ท่านฟังเฉยๆนะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับคริปโตนะครับโตเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับก็เป็นไปตามที่ลุงได้คาดการเอาไว้ ราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปตามจังหวะของ RSI ตามจังหวะของ MACD ที่กำลังชี้ขึ้น เป็นจังหวะที่กำลัง พุ่งขึ้นไป แล้วก็ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคานั้น กะที่จะขึ้นไปที่เท่าไหร่เราก็ดูกัน ฟิโบนัชชี ภาคต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด ก็ลงมาล่าสุดนะครับ ก็จะได้ค่า 0.618 เขาจะขึ้นไปที่ราคา 4 ล้าน 7เลยทีเดียวนะครับ4ล้าน 7เลยนะครับเดี๋ยวราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปที่4ล้าน 7นะครับ ก็นี้เราก็ ฟังหูไว้หูแล้วก็ทำใจให้สบายนะครับราคากำลังไซด์เวย์ขึ้นไป โดยถ้าผ่านแนวต้านนะครับแนวต้านที่ราคา3ล้าน 3ล้าน 3ล้าน 7ขึ้นไปได้นะครับ ถ้าผ่าน3ล้าน 7ไปได้เขาจะไปที่ประมาณ3ล้าน3ล้าน 9เพราะฉะนั้นเดือนนี้เข้าพรรษาก็เป็นจังหวะอันดีนะครับเพราะว่าราคาจะค่อยพุ่งขึ้นไป อันนี้ ดูจากเหตุการณ์แล้วนะครับราคาจะค่อยพุ่งขึ้นไป เราก็มาดู2 indicator ก็คือ MACD กับ RSI ทันทีทันใดจังหวะขึ้นไปชัดเจนนะครับ ก็จะค่อยขึ้นไปถ้าเกิดเรา จะลากเส้น ในตัวที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ลากเส้นขึ้นไปก็แสดงว่าเป็นจังหวะขาขึ้น ก็มีโอกาสที่ทำกำไรอย่างเดียวนะครับ คือทำกำไรได้แน่นอนนะครับถ้าเกิดท่านมีกระตังในตอนนี้ท่านก็ follow ได้เลยนะครับ นี่คือจังหวะของ ตัว BTC นะครับไปดู USD นะครับก็เป็นจังหวะขาขึ้นแล้วก็โอกาสที่จะขึ้นไปสูงๆนะครับไปดูว่าเขาจะขึ้นไปได้ไกลที่เท่าไหร่นะครับจังหวะล่าสุดของเขานะครับลาก Fibonacci expansion นะครับ แล้วก็ ลงมานะครับ Fibonacci expansion นะครับ ขออภัยนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เราก็ Fibonacci expansion นะครับ ลากจุดแรกที่ต่ำสุด แล้วก็ลากจุดที่ 2 ที่สูงสุด แล้วก็จุดล่าสุดนะครับ แล้วก็ไปดู 0.618 ที่ราคาที่เท่าไหร่นะครับ 0.618 ก็จะไปที่ราคา140,000นะครับ140,000เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไปที่140,000นะครับ140,000 US ดอลลาร์นะครับ ถือว่าขึ้นไปอย่างชัดเจนแล้วตอนนี้ราคาก็กำลัง ยืนเหนือเส้นแนวเดิมนะครับ คือเส้น แนวนี้นะครับ แนวเดิมนี่เขากำลังพุ่งขึ้นเหนือตัวเดิมนะครับ แนวเดิมอยู่เส้นนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเขาพุ่งเกินเส้นตรงนี้ขึ้นไปได้ ราคาจะค่อยๆขึ้นไปที่170,000นะครับ สามารถค่อยๆใจเย็นก็ราคาก็กำลังขึ้นไปนะครับ ทีนี้ เช่นเคยยังไงเราก็ต้องดูลูน่านะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า มันเป็นจังหวะค่อยๆขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ราคาก็จะ พุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับเราก็ดูเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นจังหวะที่ กลับหัวกับของตัว BTC คือ ดาวโจนส์มันต้องขึ้น เส้นอยู่ด้านบน แต่ตัวนี้เส้นล่าสุดอยู่ด้านล่างนะครับ ก็มันจะขึ้นไปที่ 0.618 ที่ราคา 0.0047 นะครับ ตัวนี้ลุงก็ใส่ไว้ 1,500 นะครับ ใส่ไว้ 1,500 ลุงก็จะรอขายที่ 0.0047 นะครับ ก็รอขายที่ 0.0047 ไปเลยนะครับ ราคาก็จะค่อยพุ่งขึ้นไป แล้วก็ การวิ่งของราคานะครับ เส้นมันยังไม่พุ่งขึ้นไปเพราะอะไรครับ เพราะว่า ตัว RSI นี้คืออยู่ ต่ำเตี้ยเลี่ยราดแถวๆเส้น zero นะครับ แต่ว่าเส้น MACD นั้นอยู่แถวๆใกล้ๆใกล้ๆเส้น zero นะครับ ก็ถือว่าจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป ถ้าเส้น RSI ชี้ขึ้นไปที่ 50 แต่ RSI ตอนนี้คือบอบบางแล้วก็ เลาะเส้น zero ไปนะครับ ก็ยังไม่พุ่งขึ้นไปเพราะเหตุนี้นะครับ ยังไม่พุ่งขึ้นไปเพราะเส้น RSI นี่เองนะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ใส่เงินทุนเอาไว้ เรามีเศษเล็กๆน้อยๆเศษพันสองพันเราก็ใส่ไว้ มันก็คือเป็นต้นทุนของเรานะครับ ที่ทำให้ โอกาสที่มันพุ่งขึ้นไปจาก ราคา 0.001819 อยู่ๆก็พุ่งขึ้นไปที่ 0.007 ขึ้นไปที่ 0.047 นะครับ ก็ได้ตังค์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ตังค์เท่าไหร่นะครับ จะเป็นตังค์ที่เท่าไหร่นะ ได้หรือเปล่านะ ลองลากดูนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ตรงนี้จะลากขึ้นไปที่ 0.0.618 นะครับ นี่นะครับจะเป็นเงินเท่าไหร่นะ เป็นเงินขึ้นไปเท่าไหร่นะ ก็ จากราคาแท่ง 1 ขึ้นมาลงมาที่แท่งที่ 2 จาก สมมติว่าเราใส่ไป 1,500 ใช่ไหมครับ ใส่ไป 1,500 เป็นไหมนะใช่ไหมนะ ถูกต้องไหมนะ ไม่ถูกนะครับเดี๋ยว ลองอันนี้ใหม่แล้วกันนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็ฝึกกันหัดไปนะครับ ก็ดูกำไรสุทธิของมันก็ ดูได้หลายแบบนะครับแต่ว่าลุงไม่ได้ฝึกก็ขออภัย ก็ จะทำกำไรขึ้นไปเกือบ 3 เท่าตัว 4 เท่าตัวจาก 1,500 ก็จะไป 4,700 4,800 นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ดูเอาไว้แล้วกันนะครับ อันนี้ลุงก็มั่วๆไปแล้วกันนะครับถือว่าลุงมั่วแล้วกันนะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับตัวนี้น่าสนใจนะครับตัว LM นะครับกำลังเริ่มกลับขึ้นมานะครับ ทำไมถึงกำลังน่าสนใจเพราะว่า ดูสัญญาณนะครับอันนี้สัญญาณอ๋อสัญญาณเป็นสัญญาณ1อาทิตย์นั่นเองนะครับ ต้องดูสัญญาณ1 week ไอ้1 day นะครับ one day นะครับ สัญญาณ time frame one day นะครับ ตอนนี้กำลังจะกลับขึ้นไปนะครับกำลังจะกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น ก็กำลังจะสวยงามนะครับ RSI กำลังชี้ขึ้นแต่ยังไม่ถึงเส้น 50 นะครับ ต้องรอให้ RSI กลับขึ้นไปที่เส้น 50 ก่อนเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดดูแนวโน้มว่ามันกำลังจะขึ้นตอนนี้เราก็เข้าชาร์ตได้เลยนะครับเข้าช้อนไว้ได้เลย ถ้าช้อนตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.0.0.08 นะครับ 0.083 เป็นจังหวะอันดีนะครับ 0.08803 ราคาจะทำกำไรไปที่นะครับ ทำกำไรไปที่นะครับ สูงสุด ลงมาล่างสุด ราคา 0.618 จะทำกำไรไปที่ 0.122 นะครับ มันจะทำกำไรไปที่ 0.122 นะครับ 122กำไรเยอะทีเดียวนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ลุงก็มาเพ้อลำพันให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าท่านเล่น คริปโตตัวเล็กๆเนี่ย จะทำกำไรให้ท่านขนาดนี้ถ้าท่านมีเงิน10,000ท่านซื้อ 0.00 0.80303 เนี่ย แล้วผัดไปสักหนึ่งอาทิตย์ราคามันดีดกลับขึ้นมา ท่านก็จะได้ตังค์ อันนี้ก็ถือว่า ได้ตังค์ไป แล้วแต่ใช้สอยแล้วแต่กรณีแล้วกันนะครับ แต่ได้ตังค์แน่นอนนะครับ ที่เราต้องใช้จังหวะและโอกาส ที่มันเป็นจังหวะขาขึ้นเช่นนี้นี่คือ time frame day นะครับ แต่ถ้าเราดู time frame 45 นาทีเขาขึ้นหรือยัง ย่อลงมายังไม่ขึ้นนะครับเขาย่อลงมา แต่ว่าก็ใกล้ขึ้นไปใกล้เส้น zero ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ให้ดูให้ดีนะครับดูได้หลาย time frame นะครับ ต้องเชื่อ จังหวะของ time frame แต่ละ time frame นะครับจังหวะ 1 ชั่วโมงจะชี้ขึ้นแต่ 4 ชั่วโมงก็ยังชี้ลงนะครับ ดังนั้นก็ยังคง เขาเรียกไม่ได้ตังเท่าไหร่แต่ว่าโอกาสมันจะพุ่งขึ้นไปแน่นอนนะครับ ก็ใจเย็นนะครับดู time frame ไปเรื่อยนะครับ มีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับ มีโอกาสแน่นอนนะครับจะมีโอกาสที่จะทำกำไรแน่นอนนะครับ กำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับสวยงามนะครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้า ค่อยๆจัดเรียงเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอันเดิมที่ก็คือตัวอัลฟาแล้วกันนะครับอัลฟานี้ กำลังเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างงดงามนะครับอัลฟานะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า เกิด BB นะครับ BB กับตัว ตรงนี้มี BB กับตัว linear regression ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ Bollinger Band บวก linear regression ครับ ทำให้เกิดจังหวะขาขึ้นนะครับพุ่งขึ้นไป พุ่งขึ้นไปแล้วกัน แล้วตัวนี้ RSI กำลังยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับแล้วก็เส้น Signal เราก็กำลังพุ่งขึ้นไป ยืนเหนือเส้น 30 ก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปเช่นเดียวกันกับจังหวะของ ตัวนี้ก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปเกินเส้น zero เพราะฉะนั้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็ต้องเข้าเก็งกำไรไว้แต่ล่วงหน้านะครับ แม้ว่าราคามันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ก็เป็นจังหวะที่มันจะขึ้นไปนะครับก็ยังไงก็เก็งกำไรไว้ก่อน ก็ต้องใจแข็งไว้หน่อยเดี๋ยวราคามันอาจจะย่อลงมา time frame 4 ชั่วโมงแต่ว่าดู time frame 1 ชั่วโมง ราคาก็ย่อลงมาอีกเพราะนั้นก็อย่าเพิ่งเข้านะครับถ้า RSI บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าชี้ลงก็อย่าเพิ่งเข้านะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นจังหวะขาขึ้นก็แล้วแต่ ดูจังหวะแล้วมันจะเป็นจังหวะขาขึ้นเพราะนั้น ตอนนี้เราดูอัลฟาก็บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าอัลฟานะครับ แต่มันเป็นจังหวะขาขึ้นเพราะนั้นต้องจับตาดู อัลฟาให้ดีนะครับถ้ามันขึ้นเมื่อไหร่เราก็เข้าเมื่อนั้นนะครับ จะเป็นจังหวะทำเงินนะครับ สำหรับอัลฟานะครับแต่ตัวที่น่าสนใจจริงๆก็คือตัว Dogecoin นะครับ Dogecoin น่าสนใจนะครับ Dogecoin เป็นจังหวะที่ทำเงินนะครับ เห็นไหมครับกำลังจะพุ่งขึ้นไปแล้วก็มีสัญญาณที่บอกว่าทำเงินก็คือเส้นไส้ เส้น ไส้นะครับไส้เทียนที่ มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง วันถัดไปราคาจะเปิดพุ่งกระโดดขึ้นไป จะเป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ราคาจะพุ่งขึ้นต่อเพราะอะไรครับ RSI ยืนเหนือเส้น50แล้วก็ตัว MACD กำลังจะแตะเส้น zero นี่แหละครับเป็นจังหวะที่ต้องรีบเข้าเก็งกำไรไว้ตัวตอนนี้ราคา5บาท ตอนนี้ราคา6บาทแล้วกันนะครับ6บาทแล้วกันนะครับ 5.6 บาทนะครับ 5.6 บาท 5.6 บาทจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ ที่ 0.618 คือ 7 บาท ลุงก็ต้องบอกว่าทุกคนก็ควรที่จะเก็งกำไรในตัว Dogecoin เอาไว้ เป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เหมาะเจาะที่จะทำกำไรที่สุดคือ Dogecoin นะครับ แต่ตัวที่พุ่งไปแล้วและสวยไปแล้วก็คือตัว JFIN นะครับ JFIN นี่พุ่งขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า MACD พุ่งเกินเห็นไหมครับ MACD เกินเส้น zero ขึ้นมาเยอะเลยครับ แล้วก็ RSI ก็พุ่งเกินเส้น 50 ขึ้นมาเยอะเลยเพราะนั้นราคาก็เลยพุ่งขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันพลาดไปแล้วเพราะว่าราคาตอนนี้มันย่อลงมานะครับ คือต้องเล่นให้ทันแต่อันนี้เรายกตัวอย่างให้เห็นว่าเวลามันพุ่งขึ้นไปแล้ว เราก็พลาดไปแล้วนะครับ อันนี้คือที่เราพลาดไปแล้วนะครับ ยังมีอีกหลายตัวที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ตัว KUBCOIN ที่มันของไทยนี่ก็อย่าละเลยนะครับ ของ KUBCOIN นี่ จังหวะมันกำลังจะพุ่งขึ้นไปถ้าเส้น MACD ขึ้นไปแตะเส้น zero เพราะนั้นเราก็ ลองอันนี้กันไว้ก่อนเฉยๆนะครับแล้วก็ มีโอกาสราคาจะพุ่งขึ้นไปที่59บาททีเดียวนะครับ ตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่48บาทนะครับ48บาทกับ59บาทใกล้ๆกันเลยครับ น่าสนใจนะครับ KUBCOIN นะครับมีอีกตัวหนึ่ง คือถ้าเรามีเงินเราก็ใส่เอาไว้เยอะแล้วกันแต่ท่านนักลงทุนแล้วกันแต่ดูจังหวะมันเป็นจังหวะขาขึ้นหรือเปล่าเราก็ดู time frame 1อาทิตย์ขึ้นไปแล้วกันนะครับว่ามีโอกาสพุ่งขึ้นไปหรือเปล่า1อาทิตย์ก็บอกว่ามีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ 1 เดือนเป็นยังไง 1 เดือนก็ sideway ไปทางด้านข้างแล้วมีโอกาสพุ่งขึ้นไป ตัวนี้มีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ ดูไปทีละ time frame นะครับแล้วก็ค่อยๆวางแผนไปแล้วกันนะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับสุดท้ายอย่าลืมนะครับว่า สิ่งที่ทุกคนนั้นเห็นแบบนี้ได้เพราะอะไรทุกคนเกิดอะไรขึ้นครับ เพราะทุกคนมีศีลนะครับ มีศีลนะครับ มีศีลมีทานนะครับ แล้วก็มีภาวนานะครับ สิ่งนี้เป็นพื้นฐานของ ชีวิตของเรานะครับ ถ้าท่านมี3สิ่งนี้ท่านก็จะไม่ต้องทำบาปทำกรรม แล้วก็มีการเกรงกลัวละอายต่อการทำบาปครับ ก็ให้ทุกคนรักษาไว้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับท่านจะ โอนเงินหรือไม่โอนเงินก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าให้รู้เอาไว้ว่าลุงมีรอรับ สำหรับท่านที่ต้องการบริจาค ให้กับน้ำร้อนน้ำชาหรือให้กับ น้ำลายของลุงนะครับแต่ว่ามันเป็นน้ำลายที่พูดให้แต่ความดีกับทุกคนให้ฟัง ให้มีแต่ให้นะครับลุงให้ไว้ก่อนนะครับยังไงลุงก็ขอให้ทุกคนนั้น มีความสุขมีปัจจัย ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประดังประเดให้เป็นคนดีให้ทำดี พูดดีนะครับแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆตลอดชีวิตตลอดไปด้วยความเคารพสวัสดีครับ
ลงมือทำการลงมือทำอย่างมีวินัยและใส่ให้สุดอะพี่เชื่อว่าอะไรก็ทำได้ ไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่เราพยายามมากพอแล้วมันไม่สำเร็จคุณตัด
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
Stop loss set ไว้ ไม่กลัวขาดทุนหนัก ได้กำไรแล้วเฮยีดสาวฮอตเที่ยว